ฮะ
ฉันไม่ค่อยจะแน่ใจนะเอาถ้วยมานี่ โอ้ น่าสงสาร ไหนดูซิว่าอะไร โอ้ มีสังหรณ์เกี่ยวกับความตายเธอเห็นความตายหรือเปล่าฉันว่าเธอเห็นนะ
เห็นครับ
มองดูในถ้วยบอกซิว่าเห็นอะไร
อ๋อใช่ คือ แฮร์รี่ได้รูปเหมือน กางเขนงอนแง่น ความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานและมันอาจเป็นพระอาทิตย์และนั่นก็คือความสุข แล้ว คงจะต้องถูกทรมาน แต่ว่าก็จะมีความสุขไปด้วยกันกับมัน
ขอดูถ้วยหน่อย โอ้โอ้ พ่อหนูของฉัน ตายแล้ว เธอได้รูปกริม
ฮะกริมเหรอ อะไรนะ
อะไรคือกรินอ่ะ
ไม่ใช่กรินเจ้าโง่เอ้ยกริม เป็นสุนัขผีตัวใหญ่ที่คอยตามหลอนเป็นลางมรณะที่เร้นลับที่สุดในโลกเรา มันเป็นลางร้าย แห่งความตาย
นายไม่คิดบ้างเหรอว่ากริมมีอะไรเกี่ยวข้องกับซีเรียสแบล็กด้วยนะ
โอ้ยรอนถ้าถามฉันนะพยากรณ์ศาสตร์เป็นวิชาที่ใช้การเดาสุ่มตอนนี้ วิชาอักษรรูนน่าสนใจกว่ากันเยอะ
อักษรรูนเทอมนี้เธอลงเรียนไปกี่วิชากันแน่
ก็หลายอยู่
เดี๋ยวก่อนมันเป็นไปไม่ได้ อักษรรูนเรียนตรงกับวิชาพยากรณ์ศาสตร์นี่นาจะต้องเข้าเรียนสองชั้นพร้อมกัน
อย่ามาเหลวไหลโรนัลมีใครบ้างที่จะเข้าเรียนสองชั้นพร้อมกันได้เปิดใจให้กว้างใช้ตาพยากรณ์เพื่อมองไปในอนาคต
เอาแล้วนะขยับเข้ามาคุยน้อยๆถ้าไม่ถือนะ ฉันมีของดีพวกเธอดูกันวิชาหน้าเรียนตามฉันมาเลย
เดินไปไหนเนี่ย แล้วตกลงจะเรียนเรื่องอะไรเหรอเนี่ย
เอาละทุกคนอย่าคุยกันนักไปจับกลุ่มอยู่ทางโน้นทีนี้เปิดหนังสือไปที่หน้า49
แล้วเราจะทำอย่างนั้นได้ยังไง
ก็รูปที่สันของมันก่อนสิให้ตายเถอะ
ไม่เป็นไรโอเค
ฉันว่ามันตลกดีนะ
เออใช่ตลกแทบแย่เลยนะฉลาดซะจริงๆโรงเรียนนี่แย่ลงทุกวัน เดี๋ยวฉันจะฟ้องพ่อให้ดูว่าดัมเบิลดอร์ยอมให้คนงี่เง่ามาสอนเรา
หุบปากซะมัลฟอย
ผู้คุมวิญญาณผู้คุมวิญญาณ
นายควรจะลูบสันมันนะ
ใช่
ตัดตัดรัน เป็นไงสวยไหมล่ะ ฉันขอแนะนำบักบิก
แฮกริด มันเป็นตัวอะไรเหรอ
นี่รอนมันคือฮิปโปกริฟอย่างแรกที่เธอควรรู้เกี่ยวกับฮิปโปกริฟก็คือมันเป็นสัตว์ที่เย่อหยิ่งและก็ยังค่อนข้างจะโกรธง่ายอย่าได้ไปทำท่าดูถูกใส่ฮิปโปกริฟมันอาจเป็นสิ่งสุดท้ายที่เธอได้ทำเอาละ ใครอยากจะออกมาทักทายบ้าง ดีมากแฮร์รี่ดีมาก ออกมาเลย เอาละ เธอต้องปล่อยมันเริ่มขยับตัวก่อนมันเป็นมารยาทที่ดีแล้วค่อยๆก้าวทีนี้ก็ก้มหัวลงแล้วค่อยดูว่ามันจะก้มตามและถ้ามันทำเธอก็ไปจับมันได้ ถ้าไม่ เราค่อยคุยกันอีกที มา เอาละก้มหัวลงสิ ดีช้าๆ ถอยก่อนแฮร์รี่ถอยไป นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ โอ้โหเก่งมากแฮร์รี่เก่งมาก เจ้าตัวยักษ์เอ้ย เยี่ยม ทีนี้ฉันว่าเธอเข้าไปแตะตัวมันได้แล้วไปสิ ไม่ต้องอาย ค่อยๆช้าๆนะช้าๆเลยช้าๆดีมากช้าๆดีมากจ้ะดีมากเลยดีช้าๆอย่างนั้นช้าๆโอ้เร็วเกินไปแล้วแฮร์รี่ อย่างนั้นแหละช้าๆแฮร์รี่อย่างนั้นแหละ ดีมากช้าๆเอาละให้มันเข้าหาเธออย่างนั้น ช้าๆนะช้าๆช้าๆอย่างนั้น โอ้ เก่งมากเก่งมากแฮร์รี่เก่งมาก เอ้าฉันว่าทีนี้มันคงยอมให้ขี่แล้ว
ว่าไงนะ
เดินหน้าอึ๊บมาขี่หลังตรงนี้
เฮ้ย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  แฮกริด
ด้านหลังปีกตรงนี้
แฮกริด เออ
อย่าดึงอะไรของมันล่ะเพราะมันจะไม่พอใจนะ
โอ้แฮร์รี่ เก่งจังเลย ว้าวแฮร์รี่สุดยอด สวยจังเลย
ทำดีมากแฮร์รี่ดีมากเลยบักบิ๊ก
ยอดเลยแฮร์รี่ สุดยอดเลยแฮร์รี่
ดีมาก ดีมากดีมาก วันแรกของฉันเป็นยังไงบ้าง
ยอดเยี่ยมศาสตราจารย์
หลบไป ใช่ แกมันก็ไม่ดีแน่สักเท่าไหร่หรอกใช่ไหม แกไอ้ยักษ์อัปลักษณ์
อย่า บักบิ๊ก โว้โว้โว้ บักบิ๊ก โอ้ยเจ้าบักบิ๊กเอ้ย
โอ๊ยมันฆ่าฉันแล้วมันฆ่าฉันแล้ว
เย็นไว้มันแค่เล็กน้อยเอง
แฮกริด เราต้องพาเขาไปที่ห้องพยาบาลก่อนนะ
ได้ฉันเป็นครูนี่นะฉันพาไปเอง
แกจะต้องเจอดีแน่
เลิกเรียนได้
แกกับไอ้ไก่บ้าเลือดนั่นน่ะ
มันเจ็บมากไหมน่ะเดโก
ยังเป็นหายหายแต่ฉันว่าตัวเองยังโชคดีอยู่ มาดามพอมฟรีบอกฉันว่าถ้าช้าอีกนิดฉันอาจจะเสียแขนก็ได้ฉันคงทำการบ้านไม่ได้เป็นอาทิตย์เลยล่ะ
โอ้ยฟังคนงี่เง่าพูดซะมั่งสิชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่จริงไหม
โอ๊ย
ใช่
โดนสิ
แต่อย่างน้อยแฮกริดก็ไม่โดนไล่ออก
ใช่แต่ได้ยินว่าพ่อของเดรโกหัวเสีย เรายังไม่รู้ตอนจบเลยนะ
มีคนเห็นเขามีคนเห็นเขาอ่ะ
ใครอะ
ซีเรียสแบ็ค
ดัฟทาวน์ ไม่ไกลจากที่นี่
เธอคงไม่คิดว่าเขาจะมาฮอกวอตส์หรอกนะใช่ไหม
ผู้คุมวิญญาณเฝ้าอยู่ทุกทางเข้า
ผู้คุมวิญญาณเขารอดพ้นจากพวกนั้นไม่ได้ครั้งหนึ่งเลยนะใครจะรับรองว่าเขาจะไม่ทำอีกอ่ะ
ใช่แล้วแบล็กอาจอยู่ไหนก็ได้ มันเหมือนวิ่งไล่ตามจับควัน เหมือนเราวิ่งไล่ตามจับควันด้วยมือเปล่า
มันน่าประหลาดใจใช่ไหม มีใครอยากจะลองเดาดูไหม ว่ามีอะไรอยู่ในตู้นั่น
มันคือบล็อกการ์ดใช่ไหมครับ
ยอดเยี่ยมมากคุณโทมัส เอาละมีใครบอกได้มั้งว่าบ็อกการ์ดหน้าตาเป็นยังไง
ไม่มีใครรู้
เธอเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่